สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ท่านก็ได้เรียนรู้นะครับการทำใบงานแบบหลายตัวเลือกหรือ Multiple Choice ไปแล้ว ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การทำใบงานแบบการทำเครื่องหมาย หรือที่เราเรียกว่า Check Box หรือ Tick Box กันนะครับ มีวิธีการทำใบงานแบบนี้ทำยังไงนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้ามาที่เว็บ Live Worksheet ของเราเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่นะครับ User ของเราเหมือนเดิมนะครับให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็มาสร้างใบงานกันนะครับ โดยมาที่ Make Interactive Worksheet ตรงนี้ครับ คลิกไปที่ Get Start เช่นเคยนะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดไฟล์ที่เราไปสร้างมาไว้แล้วนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะขอยกตัวอย่างอ่ะเป็นภาพนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดครับ อันนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อ่า เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์ พี ดี เอฟ มาเรียบร้อยเห็นไหมครับ เราก็ออกแบบลักษณะนี้นะครับ มีตรงให้เลือกนะครับ จะมี สอง ช่อง สาม ช่อง สี่ ช่องแบบ Multiple Choice ก็ได้นะครับ แต่มันจะเป็นการคลิกแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายเอานะครับ ในตัวอย่างนี้ใช้แค่ สอง ช่องนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นเราก็วาดกรอบสี่เหลี่ยมลงไปนะครับ เช่นเคยนะครับ วาดกรอบสี่เหลี่ยมลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกเข้าไปนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมเพื่อจะพิมพ์ข้อความนะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าเช่นเคยนะครับ จะได้เห็นตัวหนังสือว่าพิมพ์อะไรนะครับ ตรงนี้ให้พิมพ์คำว่า tick นะครับ T I C K นะครับ T I C K tick นะครับ แล้วก็ตามด้วยโคลอนเช่นเคยนะครับ แล้วก็นะครับภาพนี้นะครับมันอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในนะครับ ถ้า inside นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะผิดนะครับ ก็พิมพ์ N O นะครับ tick no นะครับ จากนั้นนะครับ เอาเมาส์ของเราเนี่ยนะครับมาเป็นลูกศรสี่ทิศคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็ย้ายนะครับมาตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็คลิกลงไปนะครับ ตรงนี้เป็นคำตอบที่ถูกนะครับ เราก็ตอบเป็น yes นะครับ T I C K นะครับ colon yes นะครับ เรียบร้อยสำหรับข้อที่ หนึ่ง อย่างนี้นะครับ จากนั้นทำเหมือนเดิมครับ คลิกลงไป Ctrl C Ctrl V นะครับ ตรงไหนที่ถูกนะครับ เราก็เอามาใส่นะครับ ตัวนี้ inside ถูกต้อง เราก็มาใส่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ผิดนะฮะ เราก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ outside ผิดนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับอ่าอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกอ่าอยู่ข้างในถูกข้างนอกผิดนะฮะ ก็เอามาไว้ข้างนอกนะฮะ Ctrl C Ctrl V นะฮะ คำตอบที่ถูกก็คือนกอยู่ข้างในกรงนะครับ ก็เป็น yes inside นะฮะ Ctrl C Ctrl V นะครับ ภาพนี้ปลาอยู่ข้างในโหลนะฮะ ก็เป็นถูกต้อง yes นะครับ outside ผิด แล้วก็ Ctrl C Ctrl V แบบนี้ครับเอาไปข้างนอกนะฮะ ข้อที่สี่อ่า Ctrl C Ctrl V นะฮะ ข้อถัดไปนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ inside ก็ต้องผิดเป็น no นะฮะ อยู่ข้างนอกถูก Ctrl C Ctrl V นะครับ เราก็ใช้วิธีการนะครับ Copy แบบนี้แหละนะครับ ไม่ต้องไปสร้างใหม่นะครับ ไม่ต้องไปสร้างใหม่นะฮะ แล้วก็ย้ายมานะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เมาส์ผมไปโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ เดี๋ยว Ctrl C Ctrl V นะครับ ติ๊ก no ข้อถัดไปนะครับ อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้ถ้าข้างในก็คือคำตอบผิดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกร่มนะฮะ outside ถูกนะครับ ก็ Ctrl C Ctrl V ย้ายมานะฮะ อ่า ย้ายลงไปในกรอบนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ อ่า อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอก อยู่ข้างในถูกต้องนะครับ inside ตัวนี้ก็จะเป็น outside ผิดนะฮะ ไว้ตรงนี้นะครับ ข้อที่แปดนะครับ แมวอยู่ในกล่องหรือเปล่านะครับ อ่า อยู่ข้างในกล่องถูกต้องก็ yes นะครับ Ctrl C Ctrl V แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะฮะ แล้วอีกกี่ข้อครบอย่างแปดข้อ อ่ะ ครบแล้วนะครับ โทษทีนะครับ อ่า ลืมบอกวิธีลบนะ การลบตัวนี้นะครับ นอกจากจะยืดได้หดได้นะครับ เวลาจะลบนะครับ อ่า ถ้าเป็นสีขาวอย่างนี้ลบไม่ได้นะครับ ต้องนะครับ เอาลูกศรสีทิศใส่แบบนี้ แล้วคลิกให้เกิดสีม่วงแบบนี้ แล้วกด delete นะครับ ที่แป้นพิมพ์ทิ้งไปเลยนะครับ นั่นคือวิธีการลบกล่องทิ้งนะครับ เมื่อเราทำการนะครับ ใส่ติ๊ก yes ติ๊ก no แบบนี้เรียบร้อยนะครับ เฉลยเรียบร้อย ก็เหมือนเดิมครับ อ่า ก็เหมือนเดิมก็คือนะครับ กล่องนี้นะครับไม่ได้ใช้ น่าจะไปโดนอะไรสักอย่างเดี๋ยวขอลบทิ้งนะคลิก delete ทิ้ง โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มา preview นะครับ อ่า คลิก preview นะครับ แล้วก็ลองนะครับ เช็คคำตอบเราดูนะครับ ว่านะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เฉลยถูกไหมนะครับ อันนี้นะฮะ outside นะ ตัวนี้ inside อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ inside inside นะฮะ outside นะฮะ outside Insight นะครับ แล้วก็ Insight แปด ข้อนะครับ จากนั้นก็ Finish นะครับ พอ Finish เสร็จแล้วก็เลื่อนมาดูอ่าถูกถูกสีเขียวนี่คือถูกนะครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคะแนน สิบ เต็ม สิบเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วก็เซฟครับ กดเซฟได้เลย แล้วก็เซฟ keep to private นะครับ ผมจะ keep to private เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ต้องมานะครับตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับตั้งชื่องานของเรานะครับ ผมก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัด เช็ค แบบเช็คคำตอบนะครับ เช็ค หรือไม่ใช้คำว่าแบบฝึกหัดกาคำตอบก็ได้นะครับ เช็คคำตอบกาคำตอบโอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะกดเซฟครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ลิงก์นะครับนี้ไปให้นักเรียนและ Ctrl C นะครับ จากนั้นนะครับก็จะลองส่งงานดูนะครับอพอกลับมาตรงนี้นะครับ ก็มาลองนะครับเช็คนะครับ เดี๋ยวลองตอบผิดลองตอบถูกดูบ้างนะครับอ่าแทนที่จะไปตอบ in ไปตอบ out บ้างนะฮะอย่างนี้นะฮะอ่าอย่างนี้นะครับ ดูซิว่านะครับ เวลาส่งไปคะแนนจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับเหมือนเดิมนะครับส่งนะครับส่งคุณครูนะครับ ส่งไปที่อีเมลคุณครูกด send ครับเรียบร้อยกดตกลงนะครับ ส่วนคุณครูนะครับก็กลับมาเช็คนะครับที่ notification ของตัวเองเหมือนเดิมนะครับ มาแล้วนะครับแบบฝึกหัดกาคำตอบตัวนี้ก็ได้ หกจุดสาม คะแนนเห็นไหมครับนี่ก็จะโชว์คะแนนขึ้นมานะครับเนี่ยข้อไหนบ้างที่ผิดเห็นไหมนะข้อนี้ผิดก็จะโชว์สีแดงขึ้นมานะครับ คุณกาผิดนะครับ คุณไปเลือกผิดอย่างเงี้ยนะครับ นอกนั้นก็ถูกอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ นี่คือการทำใบงานนะครับ แบบกาคำตอบหรือแบบ tick box หรือว่า check box นั่นเองนะครับ เช็คกล่องติ๊กกล่องนะฮะในคลิปหน้านะครับจะเป็นการทำใบงานแบบไหนนะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ